โอเคนะครับตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองและการต่อจาก อี พี ที่แล้วขั้นตอนที่สองเนี่ยหลังจากพนักงานมา ขัด ใช้ใช้ระบบมือนะครับเป็นการเป็นการใช้แต่ว่าเขาใช้น้ำยาอย่างดีแล้วก็ใช้เนี่ยตอนนี้เป็นขั้นตอนของการฉีดน้ำอันนี้ เป็นเครื่องฉีดน้ำอัตโนมัตินะนะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะโอ้โหเครื่องฉีดน้ำค่อนข้างแรงมากนะกระจุยหมดเลยครับค่อนข้างแรงนะนี่มันจะเป็นเครื่องฉีดน้ำประมาณนี้นะก็วิ่งไปตามรางนะสำหรับคนอื่นก็อาจจะธรรมดาแต่ เป็นขั้นตอนของการฉีดลมนะ นี่ขั้นตอนขั้นตอนมีพนักงานมาฉีดโฟมอะไรเรียบร้อยแล้วล้างโฟมเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการฉีดลมตอนนี้ฉีดลมแรงมากลมแรงนะรู้สึกได้ถึงถึงนะแล้วก็พนักงานพนักงานจะมันจะมีม่านอยู่ม่านใสแล้วก็จะมีพนักงานเปิดม่านออกนะตอนนี้เป็นสัญญาณสีแดงยังออกไม่ได้นะหลังจากการฉีดลมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะให้เราเนี่ยออกมาข้างหน้านะออกมาข้างนอกนี่ลมเนี่ยนี่นะเครื่องเป่าลมเนี้ยตัวใหญ่นะ นี่ใหญ่มากเลยนะนี่นะตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเป่าลมหลังจากการเป่าลมเนี่ยนะ น้ำนี่ออกหมดเลยนะนี่ดูสังเกตกระจกหน้านะครับ นี่กระจกหน้านะนี่ลมออกมาแรงๆอย่างนี้เลยนะ นี่มีเครื่องเป่าลมพอหลังจากนี้เนี่ยพนักงานเขาก็จะให้เราเนี่ย เลื่อนรถไปข้างหน้านะครับมาดู นี่หลังจากสัญญาณมันจะมีสัญญาณไฟเขียวนะฮะให้เราขยับรถออกไปนะเดี๋ยวผมก็จะพยายามขยับรถ ต้องต้องอาจจะต้องอ่าขยับรถนิดนึง นะต้องระวังนะต้องระวังมันจะมีเสาอยู่ค่อนข้างแคบนี่จะมีพนักงานบอกทางให้เรานะว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวนี่หลังจากขั้นตอนที่เอารถมาแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีบริการอย่างอื่นอีกนะเช่นล้างซุ้มล้อนะครับล้างซุ้มล้อนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้พนักงานแจ้งเขาว่าถ้าฉีดซุ้มล้อล้างซุ้มล้อเนี่ยจะเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะแล้วก็จะมีพวกล้างภายในอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เลือกล้างซุ้มล้อกับล้างภายในผมก็จะเลือกแค่เฉพาะล้างภายนอกอย่างเดียวเก้าสิบเก้าบาทคือจบตรงนี้เลยแล้วก็พนักงานก็จะใช้ผ้าเช็ด นี่นะจะมีสองคนด้านหลังคนหนึ่งแล้วก็จะมีด้านหน้าคนหนึ่งสองคนหน้ารถหนึ่งคันก็จะสองตำแหน่งคือหนึ่งสองคนเลย นี่นะในส่วนของคันนี้ก็อัดภายในด้วยแต่นี่ก็คือล้างภายนอกอย่างเดียวนี่รถแม่งค่อนข้างสกปรกมากเลยนะ แต่ดูว่าหลังจากเสร็จจะเป็นยังไงนี่ประมาณนี้เลยนะ นี่นะ มีหลายคันมากเลยนะอันนี้คือเขาอาจจะล้างซุ้มอะไรด้วยอันนี้ก็เป็นภายนอกอย่างเดียวนี่รถผม นี่นะบรรยากาศประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้นะอยู่ที่ปั๊มปตทตรงสเต็งนะฮะนี่นี่ประมาณนี้นะแล้วก็นี่อยู่ที่ข้างมัสยิดที่ละหมาดนะเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปละหมาดหน่อยนึงนี่ประมาณนี้นะ ผมว่าคุ้มค่าด้วยแหละเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ นี่นะก็บรรยากาศประมาณนี้ใครที่สนใจก็มาได้นะผมว่ามาเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทเลยแต่ว่าดูจากรถแล้วนะ ผมว่าโอเคเลยอ่ะล้างสีเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีอันนี้ผมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะบ้าง